นายวรเจตน์ ภาคีรัตน์ประธานขออภัยค่ะนายวรเจตน์ ภาคีรัตน์อาจารย์ประจำคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เดินทางมารายงานตัวต่อศาลทหารกรุงเทพกรมพระธรรมนูญตามกำหนดนัดภายหลังจากที่ครบกำหนดฝากขังผลัดแรกเป็นเวลา 12 วันในข้อหาฝ่าฝืนคำสั่งคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.กรณีไม่เข้ารายงานตัวตามคำสั่งหลังจากศาลอนุญาตให้ประกันตัวชั่วคราวนายวรเจตน์ในการฝากขังผลัดแรกโดยมีเงื่อนไขห้ามชุมนุมทางการเมืองห้ามแสดงความคิดเห็นทางการเมืองและห้ามเดินทางออกนอกประเทศ อย่างไรก็ตามพนักงานสอบสวนกองปราบปรามยังสอบปากคำพยานในคดีไม่แล้วเสร็จจึงขออำนาจศาลทหารฝากขังนายวรเจตน์เป็นผลัดที่2ต่ออีก 12 วัน ในขณะที่นายวรเจตน์เปิดเผยว่าในวันนี้จะยินยอมให้พนักงานสอบสวนยื่นฝากขังผลัดที่2โดยไม่มีการคัดค้านแต่อย่างใดเพราะเห็นว่ายังอยู่ในขั้นตอนการสืบสวนพยานจำนวน 4 ปากซึ่งคาดว่าจะต้องใช้เวลาอีกระยะหนึ่งแต่ได้มอบหมายให้ทนายความยื่นคำร้องขอประกันตัวตามขั้นตอนต่อไป และจะเดินทางมารายงานตัวเมื่อครบกำหนดฝากขังในผลัดที่2ทางนี้นายวรเจตน์ยังบอกด้วยว่าไม่ได้รู้สึกกังวลในส่วนของคดีแต่อย่างใดแต่อยู่ระหว่างการพิจารณาว่าจะทำเรื่องพักการสอนหรือไม่เพราะมีปัญหาเรื่องสุขภาพเป็นหลักเนื่องจากโรคที่เป็นอยู่หากมีอาการเครียดจะส่งผลทำให้ร่างกายรู้สึกอ่อนเพลีย อย่างไรก็ตามนายวรเจตน์ยอมรับว่ารู้สึกเป็นกังวลแทนหลายคนที่ตกเป็นผู้ต้องหาคดีความในช่วงการประกาศกฎอัยการศึกที่ยังไม่ได้รับการประกันตัวเนื่องจากเห็นว่าคดีนี้เป็นคดีที่เกิดจากสถานการณ์ทางการเมืองมีลักษณะแตกต่างจากคดีอาชญากรรมทั่วไปจึงอยากให้ผู้ที่เกี่ยวข้องได้พิจารณาถึงความเหมาะสม
พูดถึงในเรื่องของคดีเนี่ยจริงๆก็เป็นกังวลแทนหลายท่านนะฮะที่ยังไม่ได้รับการประกันนะฮะเพราะว่าคดีที่เกิดขึ้นเนี่ยเราคงทราบว่ามันก็เป็นคดีที่จริงๆมันก็เป็นเรื่องที่พัวพันกับสถานการณ์ในทางการเมืองมากกว่าเป็นเรื่องของการกระทำความผิดนะฮะที่มีลักษณะเป็นการกระทำที่สังคมตำหนิใช่ไหมฮะมันก็มีลักษณะที่ต่างไปจากคดีอาชญากรรมลักษณะอื่นๆนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าเรื่องนี้ก็คงจะต้องขอให้ทางผู้ที่บังคับใช้กฎหมายเนี่ยต้องพิจารณาลักษณะที่แตกต่างอันนี้ด้วยนะครับเพราะว่าในเมื่อสังคมจะเดินไปสู่ในแง่ของความสมานฉันท์กันเนี่ยผมคิดว่าประเด็นอันนี้ก็จะเป็นประเด็นอันหนึ่งซึ่งต้องถูกพิจารณาอีกด้วยแต่ว่ารายละเอียดของแต่ละบุคคลเนี่ยผมก็ไม่ทราบนะเพราะว่าไม่ได้ ทราบไม่ได้เข้าไปดูในรายละเอียดแล้วก็ไม่ได้เคยถามทนายเรื่องพวกนี้นะครับ
สำหรับบรรยากาศการเดินทางมารายงานตัวต่อศาลทหารของนายวรเจตน์ในวันนี้ได้มีนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ประมาณ 15 คน เดินทางมามอบดอกไม้และกระดาษข้อความให้กำลังใจนายวรเจตน์ท่ามกลางมาตรการรักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวดของเจ้าหน้าที่ตำรวจทั้งในและนอกเครื่องแบบรวมถึงเจ้าหน้าที่ทหาร ทั้งนี้ศาลทหารได้พิจารณาคำร้องของพนักงานสอบสวนแล้วอนุญาตให้ฝากขังนายวรเจตน์เป็นผลัดที่ 2 อีก 12 วัน ตั้งแต่วันที่ 30 มิถุนายน ถึง 11 กรกฎาคม และให้ปล่อยตัวชั่วคราว เนื่องจากสัญญาประกันตัวยังมีผลอยู่ และยังคงหลักทรัพย์ในการประกันตัวเป็นเงิน 20,000 บาทเท่าเดิม